สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านเผอิญว่าวันนี้มีคำถามมาอยากจะถามมาหลายคนนะคะว่าถ้าสมมติว่าคุณมีผัวละกันนะ มีผัวนะ อันนี้เกี่ยวกับผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชาย ถ้าเรามีผัว แล้วผัวคุณเนี่ยเกิดไปทำผู้หญิงท้อง แล้วมาสารภาพกับคุณ และอยากจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมอยู่ร่วมกับผู้หญิงคนคนนั้นน่ะ คุณจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับผู้หญิงคนนั้น แล้วก็ จะให้จะทำยังไงอ่ะ เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้จะพูดกับผัวตัวเองว่ายังไง จะยอมให้ไปไหมไม่ให้ไปอ่ะพี่พวย พูดสิ อ่ะพูดสิ เราคนแรกเลยเพราะเรา อ่ะพูดสิบอกให้พูด อะไรอ่ะ
<laughs>
ทำอะไร ทำไมอ่ะอะไรอ่ะจุกอกพูดอะไรไม่ออกเออ
เออ
ทำไมมันตรงกับชีวิตจริงเหรอ
เออ
ไม่ใช่ตั้งคำถาม ไม่ใช่ไม่อ่ะเธอเธอคงจะตรงชีวิตจริงเธอ
<laughs>
inner ไปหน่อยนะเพิ่งมา แล้วถ้าเป็นอุ๋ยนะจ๊ะอุ๋ยจะทำยังไง
ไม่พูดอะไรเลย ตีผู้ชายก่อนเลยจ้ะตีเสร็จ รอต่อไปคือคิวชะนีให้มันคลอดลูกก่อนมึงเจอกูอีก
อุ๋ย
ตีทั้งสอง
รุนแรงไปเปล่า
ไม่ไม่พี่ทอม
อาจจะเมาเผลอไผไป
ถ้ามันรักเราจริงไปยัดชะนีทำไมอ่ะ
ก็บางครั้งมันมีคนละมันพลาดกันได้
ไม่ได้ไม่ได้
คนละมันพลาดกันได้อุ๋ย
หนูยังไม่คลอดเลยนะคะ
คนละมันพลาดกันได้
ไม่ได้ตีทั้งสองพูดเลยตีทั้งสอง
จริงเหรออ่ะแล้ว
ทำไมอะอุ๋ยก็ท้องอะ
เอาทำไม อุ๋ยก็ท้องนะ
ไม่ได้มันมันเกิดแบบมันเป็นการที่ว่าเหยียบหัวเราเลยนะ
แต่เดี๋ยวนะเห็นไหมช้างรุ่นใหม่กิน มะม่วงแล้วนะจ๊ะเห็นไหมช้าง
<laughs>
ไม่ได้
รุ่นใหม่กินมะม่วงแล้วนะจ๊ะอ่ะมาดูว่าเก่งมั้งอ่ะ
หนูเหรอ
ก็อ่ะ
หนูจะ ฆ่ามัน
โหดไปเปล่า
ไม่โหด จะสตาร์ทรถและแอปชนมันจะได้เป็นอุบัติเหตุ โทษหนักจะได้กลายเป็นเบา เราจะได้ติดคุกน้อยลง
ใครจะกล้าเป็นผัวเธอเหรอ
แต่ว่าต้องคือให้มัน ชนจนพูดไม่ได้เลยนะ ห้ามมันบอกว่าแบบชนแล้วแบบแค่ไม่สบายไม่ได้ต้องเอาให้เกือบปางตาย
อ๋ออ่ะให้โอกาสเธอพูดอีกครั้งหนึ่งเธอกี้เธอไม่ได้พูด
ไปตายซะ
ทำไมอ่ะ
กูอยู่ของกูดีๆแล้ว
คนตายหรือเปล่า
จริงเหรอ
ไปอย่าให้พูดแรงไป
แม่พูดแรงใช่ไหม อุ้ยแต่งหน้าสวยเนาะวันนี้เนาะ
หวานหวานตรงเนี้ย
ทำหน้ามาเปล่าหน้าดูเข้ารูปฉัน แต่ถ้าเป็นตัวของพี่เองนะคะพี่ก็เอาพูดเอาตรงๆเลยใช่ไหม พี่ก็ถ้ามันเกิดเป็นผัวมาสารภาพใช่ไหมก่อนอื่นเนี่ยถ้าเป็นผัวเนี่ยนะก็ต้องอึ้งก่อนจุกอกก่อนสักพักเนี่ยเรียบเรียงและสติมาแล้ว เรียบเรียงสติมาแล้วตามหาก่อนว่าอีชนีคนนั้นถามก่อนว่าชนีอีผู้หญิงคนนั้นนะคือใคร นะ
<laughs> มีด
มีดมาแล้ว
มีดมาเลย
สักพัก คือถ้าผู้ชายบอกว่า เออยังไงอ่ะถ้าเป็นคนที่เราจะยอมอ่ะแล้วเป็นคุณนะคุณจะปล่อยคุณจะให้เลิกไหมเก่งๆจะให้เลิกไหมจะเลิกไหม
โอ้
ถ้าผู้ชายมาขอที่จะไปอ่ะ
ก็ ถ้ามันร้องทุงก็เกินจะเยียวยาเนาะ
อ้าวแต่คนนะนะคนจะไปรักให้ตายยังไงมันก็ไม่อยู่ใช่ไหมแต่ก่อนจะไปอันนี้ก็ขอว่าเต็มที่ก่อนอะไรเงี้ยก็คือถ้าอืมคือขอถีบยอดหน้าผู้ชายก่อนละกันได้ไหมอะไรเงี้ย
ใช่ จัดเต็ม โอ้โห
หรือว่าจะเป็นนี่เกมมีดบินดี
<laughs> เป็นอันนี้ไง ตรงฟังผู้ป้าย
ไม่ใช่ก็คือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าถึงจุดๆนั้นนะบางทีเราก็พูดออกไม่ออกเนาะ
ไม่ออก
ว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยคือถ้าเป็นคนที่เรารักมาด้วยอย่างเงี้ย
มา
มันจะเป็นความผิดพลาดหรือเป็นว่าเขาไปรักกันก็แล้วแต่ฮะ
หาผัวใน Socialcam ได้ปะ หาผัวใน Socialcam ได้ไหม
เออเนี่ยตอนนี้
ยากมากเดี๋ยวประกาศใต้คลิป
นี่พร้อมนะ
ฮะ
รู้เรื่องก็เอาเป็นว่าถ้าเป็นตัวพี่เองพี่ก็คงต้องใช้เหตุผลนะนะคุยกันเพราะว่าของแบบนี้มัน มันพูดยาก
ไม่ต้องมีเหตุผลไม่ต้องมีเหตุผลแล้วเจ๊ถึงเวลานั้นความว่าเหตุผลก็รั้งไม่อยู่นะจริงๆเพราะ
แต่ถ้าสมมุติอิชนีไอ้ผู้หญิงเนี่ยรู้ว่า เขาเป็นผัวเราแล้วยังมายุ่งเนี่ยก็ต้องเจอ
เอ๊ะไม่ใช่อันนี้ไม่รู้อ่ะ
ถ้าเชไม่รู้ก็ให้ต้องให้อภัยเขาไงเพราะเขาเขาไม่รู้แต่คนที่โดนหนักเนี่ยต้องเป็นผู้ชายผัวเราก่อนจะเลิกนี่ต้องทำให้เต็มที่ก่อนแต่ถ้าสมมุติว่าเราปลดปล่อยและปลงได้ก็ปล่อยปล่อยมันนะคะถือว่าเราทำบุญเป็นทางอ้อมเนาะจริงไหมเจ๊
ใช่เพราะเขาก็โดนหลอกเนาะ
ไม่
ไม่เลยเหรอ
ไม่
จริงไหมอุ๋ย
ไม่จริงค่ะหนูไม่ยอม
ไม่
จริงไหม
ถ้าเป็นกรณีหนูคือหนูไม่ยอมจริงๆนะ
จริงเหรอ
พูดเลย
อ๋ออ่ะเป็นพี่หลังล่ะพี่หลังยอมไหม น่ะ
เดี๋ยวตอนนี้กำลังแคทอยู่
พี่หลังยอมไหมคะ
ขาว่ามา
ถ้าเกิดว่าผัวพี่หลังอ่ะไปทำผู้หญิงท้องอ่ะ แล้วแล้วแล้วผัวพี่หลังจะมาขอไปอยู่
นี่ยังเป็นห่วงอยู่นะว่ามีใครช่วยแกะอยู่หรือเปล่า
จะขอไปอยู่ด้วยอ่ะแบบว่าขอไปอยู่ธนีอะไรเงี้ยแล้วพี่หลังจะยอม
จริง
ตายเป็นคุณพี่นะคะคุณพี่
ไหม
ตอแหลเนาะ
คุณจะเห็นต้องเห็นใจเขาว่าค่ะนะคะเพราะว่า
ตอแหลซะ มาเนี่ย ตอแหลเนาะ
สงสารเด็กค่ะ
อืม
หนังจีนเรื่องนี้นะมันวนไปกับวน
สงสารเด็กเขาเพราะว่าถ้าเด็กไม่มีพ่อแม่นี่ ไม่มีพ่อลำบากเราจะหาว่า
อันนี้มาในแนวแม่พระอันนี้มาแนวแม่
อ่า
เดี๋ยว
พระ
อ่าแล้วจะจัดการกับผู้ชายยังไงอ่ะผู้ชายอ่ะ
เรา เราเรา
อย่ามาพูด
เราจะเห็นว่าเราเป็น
อย่ามาพูดที่ที่ตัวเอง
เป็นกระเทยที่ใจบาปเอออันนี้เท่าไหร่
อย่ามาพูดที่เดินน่ะที่ที่เดินจากไอ้อะไรอ่ะ
อ่าให้ให้ถือด้วย
อันนี้ไม่เดินให้หัวโปก
ภูเก็ตแฟนตาซีอ่ะ
มันไม่ได้เดินให้ผู้ชาย
อย่ามาพูด
แต่อันนี้เขาเขามีเด็กแล้วมีลูกแล้วทำยังไงล่ะเราก็ต้องให้เด็กมีอนาคต
อย่ามาพูดที่นอนไอ้ข้างกองขยะอีกจริง
แต่สำหรับผู้ชาย สำหรับผู้ชายนะคะ
อย่ามาพูด
ขอชกหน้าทีหนึ่ง
อ๋อทีเดียวเองเหรอ
เราเป็นเมียพี่หลัง
ขอชกหน้าทีเดี๋ยวเอาเงินไปไป
โอ้ย
เราเป็นเราเป็นเมียจะได้
ดูแลลูก
ว้าย
โชคหน้าได้ไงอ่ะ
โอ้ยแรงเอาความโกรธแค้นมันมาโดยอัตโนมัติค่ะ
อ่ะ จบอย่างนี้แล้วกันมีคนถามว่าพี่หลังเคยนอนผู้หญิงหรือเปล่า
เคยค่ะ
กี่ที
หลายทีอยู่ที่เยอรมัน
ว้าย
เพื่อเงินค่ะทำเพื่อเงิน
ตายแล้วแสดงว่า
ไปร้องเพลงที่รุ่นไปโชว์รุ่นเขามาชอบ
หลังจากเปิดตัวอย่างนี้ต่อไปชะนีก็คงมาเม้นใต้คลิปแล้วล่ะ
อย่าเลยค่ะสงสารพี่เถอะ
อ่ะ อ่ะกิมเขาก็จะมีอะไรจะพูดก่อนที่คลิปจบ
อะไร นะคะใครยังไม่มีผัวมีเมียหรือมีอะไรนะคะกินมวยว่างนะคะ
อ่ะเธอพร้อมแล้ว
คนนี้โสดจริงอะไรจริง
พร้อมทุกอย่าง
เธอสมัครรับแฟนนะ
เงินก็มีอะไรก็มีหมดนะคะ
เอ อ มีทุกสิ่งทุกอย่าง
ช่วยมาดึงเธอออกลงจากคานทีค่ะเธอเกาะติดดำ
ก็เอาง่ายๆพี่หลังก็สามารถจะมีเมียได้ละค่ะดูบทสรุปนะคะพี่หลังก็สามารถจะมีเมียได้โอเคนะคะสวัสดีค่ะ
ว้าย มัน มันเป็น มันเพื่องานค่ะมันเพื่องาน